ก็มาถึงตั้งแต่เช้า
แล้วมือมือแลงเพิ่นสิกลับขอนแก่นฝาก AB ขอนแก่นไปจอบนี่ด้วยครับ
หนูจะไปไหน
เดี๋ยวพี่บอกในบ้าน AB
เอา
มันจะไปเฮ็ดเล็บแล้วมื้ออื่นมันจะมีงานมุกดาหาร
งั้นป่าก็กลับกับหนู
กลับยังไงพี่มีธุระ
ก็มาเช้า
ก็กลับเช้ามาเช้า
เอาพี่ถ้าพี่งัวเงียแล้วช่วงนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับไง
คอยผ้ามาคอยมาส่งเดี๋ยวเอารถเก๋งมาจบ
เออ
โอเคมันจังสิสบายใจ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ให้แฟนขับบ้าน AB ไปเฝ้าอยู่แถวหน้าไอ้ล้อถ่ายรูป
หนายี่ใส่ <laughs> หนาใส่ยี
หน้าคอนโดนั่น
เอาถ้างั้นก็กลับกับหนูเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันไปไหม
<laughs> หมูกระทะอยู่สารคามก็มี
เอาอยู่ขอนแก่นอร่อยดี
ไอหมูกระทะขอนแก่นอร่อยเออ
สารคามนะฮังแซบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูอาสามาส่งพี่บอยเองอะ
สารคามอร่อยทุกอย่าง
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูอาสามาส่งพี่บอย
เดี๋ยวให้หยกให้หยกมาส่งอะมาส่งมาเสาเจ้าอยู่ตื้นเสาซ้ำไหน
บ่ไม่บ่ยากหรอก
แบบ
พี่ไม่นอนเลยแหละถ้าพูดถึง
ก็เวลาพี่อยู่บ้านพี่ไม่นอน
อืมเมื่อเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ผมไปเฮ็ดคือคือจริงๆไม่เอ่อบ่ได้ตั้งใจว่าสิออกไปแล้วสิไปเฮ็ดเวียกนี่จนจนว่าบ่ายจังได้อาบน้ำ
น้ำว่าอาบแมว
เออเฮ็ดเวียกเซ้ย
น้ำว่าอาบแมวอ๋อของน้ำคือแห้งแจ้วแสดงว่าพญานี่บ่ทันอาบ
ตาละ